เอามื้อนี้พามาเบิ่ง เฮ็ดปราสาทปราสาทเพิง ปราสาทเพิ่นสมัยใหม่ <laughs> สร้างครับนี่สร้าง สร้างซื้อหยังบุนี่ <laughs> บ่แนะนำซื้อบ่เนาะ
สร้างไส้
สร้างใส่ หากิน แถวออมแอมหมู่นี่ <laughs> มีแต่เพิ่นแหละผู้จัดการ
ได้แล้ว
นี่ครับวิธีการ
ฟังเล่า
<laughs>
มาได้
ปราสาทผึ้ง และปราสาทผึ้ง วิธีการเฮ็ดเนาะ เทิงๆนี่เขาเจ้าเอิ้นอิหยัง
วันแลน
อิหยังเกาะ
วันแลน
วันแลนห่วยเป็นจังไดเนาะบาดนี้วันแลน
สมัยใหม่ว่านกน้อย
นกน้อยวันแลน
วันวันแลน
ขึ้น
นกน้อย
ยกขึ้นเออยกข้างนี้ขึ้นน้ำนกกับนกโอเลย
เสียบ
มามัดให้ได้บัด
ตะปูเสียบก้อนไปยัง
ลวดมัดเลย
เดี๋ยวไป
นี่แม่ลวด
เดี๋ยวไว้แล้ว เป็นปราสาทเพิง งานสอบงานศพ ไปป่ามาแล้วมื้อนี้เฮ็ดบุญ งานพระเขาบ่เอิ้น ศาสตร์เพิงงานพระเขา <laughs> อะไรแปล
ให้แน่นเลยเอาให้อยู่
มันลวดมันเป็นเสียก มันเป็นปอได้ที สมัยตะกี้เอาก้านกล้วยเฮ็ด สมัยผู้มือประยุกต์ ใส่โฟมเลย มันไล่หยังนอนบัดนี้ นี่มันไล่หยัง
ตอนตอนเฮาบ่ทันได้เพื่อพักทีเดียวแล้วเบิดปีทีเดียว เจ้าได้ตีสามเที่ยว
ได้ตีหลายเที่ยได้ตี อ้าวปราสาท เสาปราสาท สมัยใหม่ ฮอดไสแล้วนี่ <laughs> ฮอดไสแล้ว
มุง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 
เอาไฟซับไล่
เออโอ้ย
<laughs> ไฟซับไล่
เจ้าเจ้าไม่ศิลปะหรอก
ว่าไล่สดบ่ปะ ไล่สดบ่ไล่สดบ่
ครับนี่พิธีการเนาะ กำลัง กำลังผูก
มาผู้เฒ่า
พ่วงพ่วงมาไล่บ่ เอื้อนหยังก่อน เอื้อนหยังก่อน กำลังเฮ็ดอยู่นี่เอื้อนหยังก่อน
ที่ไปบอกเด็กหน่อยเขาไปได้ยิน
เห็นนะ
ไปจักแต่ว่ากระดาษ
เขาเอิ้นสายลุงตัวเนาะ กำลังมัดสายลุง สายลุงสายลุง งานบุญ งานบุญขาดบ่ได้คือสายลุง
บุญกฐินเนาะ บุญกฐิน
บุญกฐินก็มีติ
เด่นรับวงเนาะ
อ่า
เนาะ
มวนกรุ๊บละติ
อ่านรับวงก็เอา ดึงมันแล้วแล้วเอามาเขียนหัวมันเนี่ยสิคักเลย มันธรรมดาเลย
เอาอยู่
เราเขา
อยู่ละวงอยู่ละวงก็เฮ็ดแบบนี้ติละวง
ครับอันนี้เขียนหัวมันโอ้ยคัก
แรกมันแดงกันกินว่าวันไหนติ๊กที่สองเหมือนมึงเด้อ ไปไป
ไปจับไล่ เพิ่นไล่ยังก็ล่ะนี่
ไล่ดอกโพ
บ่แม่นบ่
ดอกโพได้ล่ะหันออกมา
บ่
เออเปิดออกมา
ท่านได้ท่านได้พื้อบ่
ได้เพื่อ
ได้ดอกที่ดอกข้างไป
กำลังสิใส่หน้าจั่วบ่
งาน
บ่บ่ได้ไล่สด กำลังเฮ็ดปราสาทกำลังสิเรียบร้อย เอา ติดสีใส่แล้วบัด ใส่ทั้งข้าง เอิ้นโง่บ่ โอ้อันนี้เนี่ยอันนี้นาบันบ่ ง่าย คือแล้วไว้เด้อกาแฟ โอ้บ่หล่นเดียวเลยตัวกาแฟ
เอาเดี๋ยวก็ได้กินหลาย
เอาติดไล่นี่บ่ ติดไล่นี่เลยติ
เราได้เลย
บ้านที่ติดตั้งแนบนี่รถ อืมข้างหนึ่งกำลังสิสำเร็จ ใส่ใส่ใส่เทิง เนาะใส่ลวดไล่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวลวดไล่เพิ่ง
ขนาดนี้ไม่เท่านี้วะ
เพิ่นไปซื้ออยู่
มันไปแล้ว สามแผ่น
สามแผ่นพอดี
ตลาดเขามีขายเบิดล่ะ
เอาข้างนี้ท่านนี้แล้ว พ่อใหญ่เด้ พ่อใหญ่ศิลาบ่ เพิ่นซื้อกระดาษ เอาใส่ลวดลายแล้ว
ที่ไรเรื่องมันตั้งไปได้
หมอกโง่ใส่แล้วทั้ง
เอออันนี้สั่นไหนบอก ในตั้งสีตั้งไปเลยว่ะ เอาผู้ชายรถทางยากมานั่งเห็น
เอาไฟทั้งข้าง
ผู้ทำมาที่
ไฟทั้งข้างมาใส่ไฟทั้งข้าง
สามัคคีเนี่ย
อ้าวแม่นแล้ว เอาเตียงไว้
ครับ
บาดนี้ค่อยเอา
เออ
อันนั้นมาติดบ่
ไม่เจ้าอยากได้
เอาเพิงติด
เอาผู้บูชา
รอบๆ
ตั้งมาเมื่อไป
โอ้ไปไปจานนี่โอ้เห็นได้งามเนาะ
ไผว่าไผว่า
นี่เด้นี่เด้
ผู้ใดว่าผู้ใดว่า
<laughs> เจ้าของผู้เฮ็ดไล่
ผู้ใดว่าผู้ใดว่า
ไล่หยังเราบ่ฮู้ซ้ำบ่ <laughs> จักเฮ็ดไล่หยังใส่ดิ
ได้ผู้ใดว่าตุ้ม
ปราสาทเพิ่ง ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แบบนี้ก็จะเอาเพิ่งนี่ไป เสียบ
วาดวาดวาดสร้างคนวาดนี่อยู่ สร้างวาดว่าไงสร้างน้อย
มันยัง
มาวาดรูปนะให้วาดให้เด้อวาดรูป วาดรูปวาดรูปก็ได้
ว่ารูปคน
เออ
ไม่บ่ระวังนะ
<laughs> กับขวดเหล้าขาวนั่นบ่ <laughs> มันมีขวดเหล้าขาวซะน้ำตัว <laughs> วาดรูป
ว่ายังวาด วาดแก้ววาดคนต่างหากวะ
<laughs> เอา ท่านไปน้ำกันเนี่ยตี
เออตั้งรอกันนะ
ไม่มันคือมือสั่นเนี่ย
กาแฟดีจะสร้างกาแฟดีเลย
เอากาแฟขวดขาวไปใส่ <laughs> ขวดขาวขาว
เด้เอาให้สร้างไว้ได้ซะล่ะ
ทั้งนี้ก็แย้มแล้ว เอางูใส่ทั้งไตทั้งทึ่ง ข้างนี้ใส่แล้วมันหมดยัง เออข้างนี้ยัง ยังอันไหนใส่ โอ้นั่นเสียบรถแล้วนี่ เนี่ย เอาเพิ่งเสียบรถ <laughs> ได้ยินบ่ สองมองว่างนี่ก็
สร้างสร้างไส้นี่
เทียนเสียบตอนตัว
เออสร้างไส้
ว่าว่าโอ้โหคนมาไม่ตัวมันจะมาเรื่องยังไม่บ่ได้ให้เรา
ขาดขาดเลยได้เพราะท่านได้แก้เลยครับ
ดอกท่านเสียบเบิดอยู่ เอาแต่งเรียบร้อยละบาด เดี๋ยวจะใส่อันนั้นบ่ ได้ละเพิ่ง ไปทางใดละเพิ่ง
คนท่านได้เสียบ แล้ว
โอ้โง่ยังใส่เรียบร้อยเบิด
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย ไล่ทั้งไตก็มี
เออผมคิดจังซี่จังซี่ผมว่า
ไล่เอาสีน้ำเงินมา ไปตัดกัน
มาแล้วจะสร้างขนมยัง ไปว่าตัดตัดกับกินกินก็ได้กันมักที่เขาเขาแดง เด่นไปว่า
เออ
นั่นที่ไปว่าว่าต้องไปว่า
เออ
ถ้าคนจะสร้างคน
บ่เป็นหยังดอก
สร้างคนว่า
เอาเรียบร้อยทั้งไล่ใส่ไล่เทิง
ตะปูน้อยก็เลยว่ามีว่าใส่
น้องมัน เพิ่นก็เสียบดอกเพิงแล้ว ห่วย <laughs> เสียบแล้วใจเลี้ยงตัวนี้โอ้ อันห้างก็มีอันที่ก็มีบาทนี้ เสียบงุ้มก็มี อ๋อเรียบร้อยแล้ว
ไม่
<laughs> ปราสาท
เพิ่นถ่ายรูปเพิ่นเพิ่นยังบ่
ประดับประดาตกแต่งอย่างดีมีฟืนมีไฟพร้อม แต่ละรูปนั่น รูปท่อง
เจ้าบ่เขียนบ้านเลขที่มัน
บ้านเลขที่
บ่ใหญ่ เพิ่นสิเอาเอาหนึ่งลงท้าย
โอ้นี่เดี๋ยวท่งเพิ่นเอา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  มื้ออื่นเพิ่นก็สิไปถวายวัดเฮ็ดบุญ ให้มันจบพิธี